โอ้โห ดอกไม้สวยงามมากๆเลยครับเนี่ย ดอกอะไรเอ่ย รู้จักกันไหม เชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจผิดกันนะ มองก็เหมือน ตะแบกครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ฮะเป็นดอกเสลาครับผม เดี๋ยวน้าเล็กจะ เฉลยว่า ทำไมถึงเป็นดอกเสลา ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมดอกไม้ในสวนนะ ก็ ย่างเข้าสู่หน้าแล้งนะเราก็จะเห็นดอกไม้ สวยๆหลากหลายนะ ที่อยู่ข้างหน้าของน้าเล็กนี่ก็คือ ดอกเสลานะ บางคนอาจจะแยกไม่ออกระหว่างดอกเสลาดอกอินทนิลนะ หรือว่าดอกตะแบกนะ เอาง่ายๆว่า ตัวนี้คือ ดอกเสลาก็แล้วกันนะฮะ เราสังเกตที่ต้นนะ ต้นจะมองเห็นเป็นสีดำๆนะ ถ้าต้นตะแบกเนี่ย ก็จะเห็นเป็นสีออกขาวๆเทาๆนะ ง่ายๆนะ เอาแค่นี้ก่อน ถ้าเราไปดูตรงเปลือกนะ เปลือกของลำต้นเนี่ย เปลือกลายแบบนี้นะเป็นเสลาลายสีดำๆสีน้ำตาลเนี่ยลายลงแบบนี้ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ตะแบกเนี่ย มันจะเป็นรอยที่ปริออกเป็นกลมๆนะเป็น แบบต้นมันลื่นๆนะไม่มีเปลือกแบบนี้นะ นั่นต้อง เข้าใจกันนิดนึง เดี๋ยวมาดูที่ใบ เนี่ย ใบของเสลาเนี่ย เรา <coughs> สังเกตเลยใบอ่อนเนี่ยเรามือไปลูบเนี่ย มันก็จะมีเนี่ย ขาวๆเนี่ยเห็นไหม ว่าเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกับเป็นเมือกเป็น ผงเคลือบอยู่นะเนี่ย นี่แหละง่ายๆฮะง่ายๆดูง่ายๆแต่ถ้าเกิดเป็น ตะแบกเนี่ยใบจะลื่นเลย เดี๋ยววันนี้พามาชมดอกสวยๆวันนี้เขาออกดอกสวยเยอะเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเรา เดินทางเห็นข้างทางเห็นตามสถานที่ราชการ ดอกเป็นพวงสวยๆแบบนี้ฮะ นี่คือ ดอกเสลาฮะนะ ที่นี่ก็ปลูกไว้หลายต้นฮะ ดอกเป็นพวงเป็นช่อสวยๆเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ฮะ ซูมจะเห็นดอก กลีบดอกใหญ่นะฮะ แล้วก็เป็นช่อเป็นพวงนะฮะ สวยๆนะ ลักษณะของเมล็ดเขาก็ ลูกของเขาเนี่ย จะใหญ่กว่าตะแบกสักนิดนึง แต่มีลักษณะคล้ายกันมากๆเลย เพราะฉะนั้น จะดูก็ดูตอนโตฮะตอนที่มันโตแล้วมีลักษณะที่เหมือนกับที่น้าเล็กบอกไปเมื่อกี้เนี่ย ว่าดูเปลือกของเขา เปลือกเป็นลายทางสีดำนะ แล้วก็ดูใบของเขาก็จะ มีขุยๆนะลูดเอามือลูดดูจะเป็นขุยๆนะ นี่แหละ ต้นเสลาฮะ ก็แบ่งปันความรู้กันนะฮะ นะเพื่อ เราจะได้รู้จักไม้ให้หลากหลายชนิดกันมากขึ้น ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ